พนันออนไลน์มาเก๊า888 ตามที่คนได้ติดตามข่าวก็คือทางด้านของเบนซ์เดมอนถูกควบคุมตัวเรียบร้อยแล้ว และกรณีนี้เกี่ยวข้องกับหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นนายพลจอจานรวมไปถึงตัวละครใหม่ที่มีการกล่าวถึงอย่างดาบสศาลา เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามความคืบหน้าประเด็นนี้กับทางด้านของผบ.ตร.ค่ะ ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็บอกนะคะ ว่าเรื่องนี้ได้มีการสั่งการให้ตรวจสอบไปแล้ว หลังจากนี้คงต้องรอผลภายในเวลา 15 วันนะคะ ส่วนดาบสศาลาที่มีการปูดข้อมูลขึ้นมาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์บอกว่าส่วนตัวไม่ได้รู้จักมาก่อน เรื่องนี้อยู่ในส่วนที่จเรตำรวจแห่งชาติจะต้องเป็นผู้ตรวจสอบ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวมาต่อเนื่องเป็นประเด็นสืบเนื่องกันนะคะ แล้วอยู่ระหว่างการประสานข้อมูลรวบรวมข้อมูลกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ทีนี้นักข่าวเมื่อวานก็ถามทางด้านผบ.ตร.ด้วยว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับนายพลจอจานบ้างไหมว่าเรื่องราวต่างๆเป็นยังไง ทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์บอกว่าช่วงนี้ยังไม่ได้เจอกัน ส่วนประเด็นของมาเก๊า888 ตอนนี้ยืนยันนะคะว่าอยู่ระหว่างเร่งดำเนินการนะคะ แล้วก็มีการได้รับรายงานเพิ่มเติมมาด้วยว่าหลังจากนี้คุณดิวอริสรา ในฐานะคนที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลเป็นคนแรกเนี่ยจะเดินทางกลับมาประเทศไทยในฐานะพยานค่ะ
ทางประชาชนเรื่องมาเก๊า888นี่ก็เพิ่งได้ทราบมาเราก็ดำเนินการซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวทราบว่าเดี๋ยวทางสทก็รายงานว่าเดี๋ยวคุณดิวก็จะมาให้การที่เมืองไทยนะครับ เป็นในฐานะพยานแล้วก็ตอนนี้เราก็รวบรวมพยานหลักฐานจากหลาย ๆ เรื่องรวมทั้งประสานเรื่องปปงด้วยนะครับ ความชัดเจนก็คงอีกสักระยะหนึ่งถึงจะชัดเจนเครือข่ายต่างๆนะครับ ว่าจะดำเนินคดีใครได้เพิ่มเติม ได้ขนาดไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อย่างตัวดาบสอนนี่ท่านผบ.รู้จักไหมฮะหรือเคยทราบเคยได้ยินชื่อคนคนนี้มาก่อนไหมฮะ
ไม่รู้จักนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ในส่วนของที่จเรจะต้องตรวจสอบความเกี่ยวพันเรื่องที่เกี่ยวข้องนี่ก็จเรก็จะต้องไปตรวจสอบพร้อมกันเลยไม่ต้องครับไม่ต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ
ว่าเป็นชุดเดียว
เรื่องเดียวกันเกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวและต่อเนื่องนะครับ
ครับมันเป็นแท่งของการตรวจสอบนายพลจอ
ของจเรตำรวจแห่งชาติเลยนะครับใช่แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยจเรเองก็ต้องประสานข้อมูลจากทางบชก.ด้วยนะครับ
นี่นะคะก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าของกรณีมาเก๊า888 ทางด้านของผบ.ตร.ก็ยืนยันว่าต้องรอผลการสอบสวน 15 วันหลังจากนี้ก็จะชัดเจนว่ายังต้องดำเนินคดีกับใครเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้นะคะ
ทางผบ.ตร.เองก็บอกว่าก็ต้องอยู่ที่การตรวจสอบข้อมูลการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบจากทางจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับคือทางพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถครับจเรตำรวจแห่งชาติล่าสุดได้ลงนามแล้วนะครับในคำสั่งสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมาเป็นเอกสารนะครับ ปรากฏชื่อของคณะกรรมการในการตรวจสอบกรณีของนายพลจอจานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์แล้วก็น้ำมันเถื่อนหรือไม่เนี่ยนะครับ12 นายด้วยกันนำโดยพลตำรวจเอกวิษณุในฐานะจเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานกรรมการนะครับแล้วก็มีทางรองจเรตำรวจนะครับแล้วก็ไล่เรียงลงมารวมทั้งหมด12 นายดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รายงานผลให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทราบต่อไปครับ